เดี๋ยวเราขยับเข้าสู่ช่วง Research Highlight กันนะครับก็ ผมพาไปดูที่รายอุตสาหกรรมก่อนนะครับก็ท่องเที่ยวนะครับจริงเป็นอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์เรื่องค่าไฟนะครับเสริมในเรื่องของฟรีวีซ่าด้วยนะครับก็ ภาพในเชิงบวกเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันกับน้องแทนครับ สวัสดีครับแทน
ค่ะพี่บูสวัสดีครับ ก็วันนี้กลุ่มท่องเที่ยวนะครับมาอัปเดตเรื่องค่าไฟความจริงก็พี่บูมีไล่เรียงไปแล้วบ้างนะครับตั้งแต่ต้นรายการก็เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกรอบนะครับก็เมื่อวานเนี่ยมีคอลดค่าไฟนะครับรวมๆกันเนี่ย
ครับผม
ลดเพิ่มอีก 3% นะครับก็ถ้ารวมกับรอบที่แล้วด้วยก็จะเป็นลดลงในราวๆสัก 10% จากงวดก่อนนะครับโดยค่าไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญนะครับของกลุ่มโรงแรมสัดส่วนเนี่ยราวๆสัก
ครับ
6-10% ของต้นทุนรวมนะครับจากค่าไฟที่ลดลงประมาณสัก 10% เนี่ยเราก็มองว่าเป็น upside ของกำไรกลุ่มปีหน้าเนี่ยราวๆสัก 2-5% นะครับ
ครับ
โดยคนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็คือเอราวัณนะครับคาดว่ามี upside เนี่ยประมาณสัก 5% เนื่องจากว่าเอราวัณเนี่ยก็มีสัดส่วนรายได้จากไทยเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับประมาณ 93% แล้วก็มีต้นทุนค่าไฟเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มนะครับที่ 9.5% ขณะที่ CENTEL SHR Mint เนี่ยก็จะได้ประโยชน์รองลงมาตามลำดับนะครับเนี่ยสมมุติว่าถ้าดูสไลด์เนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยต้องพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องค่าแรงนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าค่าแรงเนี่ยมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะครับอีกราวๆสัก 20% เป็น 400 บาทเนี่ยก็จะมีdownside ต่อประมาณกลุ่มเนี่ยประมาณ 4-11% สมมุติว่าถ้าเราเอาค่าไฟกับค่าแรงมาเน็ตๆกันเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่าอาจจะมีdownside อ่อนๆของต่อกลุ่มนะครับแต่ว่าก็ ความจริงก็ไม่ได้มากอะไรอย่างเอราวัณเนี่ยอาจจะแค่ 2% เองซึ่งสมมติว่าไอ้ assumption ที่เราทำเนี่ยถือว่าค่อนข้าง conservative นะครับและ assume ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเลยแต่ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเพื่อชดเชยอยู่แล้วนะครับซึ่งที่การปรับค่าแรงมารอบก่อนเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยก็สามารถปรับราคาค่าห้องเพิ่มแล้วก็สามารถชดเชยต้นทุนได้ทั้งหมด
ครับ
margin ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคความจริงเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เราก็เลยมองว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรขณะที่ upside อย่างหนึ่งนอกจากค่าไฟเนี่ยก็จะมีเรื่องนโยบายฟรีวีซ่าจีนนะครับที่จะเริ่มขึ้นในช่วง 25 กันยายนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนช่วยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนตรงนี้เราก็มองว่าโดยรวมเนี่ย upside risk เนี่ยน่าจะยังมีมากกว่า downside risk นะครับแล้วก็คาดว่า
ครับ
second half เนี่ยก็จะเติบโตดี year on year รายไตรมาสเลย โดย top pick ของเราที่เราเลือกเนี่ยก็ยังเป็นเอราวัณเหมือนเดิมนะครับก็เพราะว่าเอราวัณเนี่ยก็เป็นคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับกำไรตั้งแต่ quarter 3เนี่ยคาดว่าจะเห็นการเติบโต year on year Q on Q รายไตรมาสไปยัง quarter 1นะครับกำไรปีนี้เนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าระดับ pre covid แล้วราวๆสัก 60% แล้วก็ถ้าเราเทียบราคาปัจจุบันตอนนี้ถึงแม้ว่าถ้าดูตามกราฟเนี่ยอาจจะเห็นว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าดู valuation เทียบปีหน้าเนี่ยมองว่าความจริงยังมี discount อยู่นะครับเทรด PE อยู่ประมาณสัก 27 เท่านะครับหรือประมาณ -1.6 SD ของค่าเฉลี่ยที่ 35 เท่าเรามองว่าธีมท่องเที่ยวที่ยังดูมีแนวโน้ม ฟื้นตัวต่อได้เนี่ยก็คาดว่าราคาเนี่ยน่าจะกลับไปที่ค่าเฉลี่ยได้ครับ
ครับก็โดยรวมคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วจุดที่น้องแทน point out เรื่องหนึ่งก็หลายท่านเห็นค่าแรงแล้วตกใจโรงแรมกระทบหรือเปล่านะครับก็ขาหนึ่งที่น้องแทน ชี้ให้เห็นนะครับถ้า demand มาเนี่ยแน่นอนว่าการบริหารต้นทุนนะครับหรือส่งผ่านไปให้ลูกค้าบ้างเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับซึ่ง key หลักก็เลยอยู่ที่ตรงนี้แหละ demand กำลังจะมานะครับเดี๋ยวฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ขับเคลื่อนให้ความต้องการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวในอัตราเร่งนะครับเรายังมองภาพรวมกลุ่มโรงแรมเนี่ยเป็น bullish นะครับเลือกเอราวัณเป็น top pick นะครับ fair value ที่น้องแทนวางไว้6บาท60 6บาท60นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับท่องเที่ยวนะครับวันนี้ขอบคุณน้องแทนมากครับ
ครับขอบคุณครับ